สวัสดีค่ะพบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะเสนาอยุธยานะคะพี่ต้าให้ดูสำหรับ isuzu d-max คันนี้นะคะเพิ่งมาจอดเมื่อเช้านะคะเป็นพ่อค้าจากตลาดเสนาบ้านแทนใกล้ๆเรานี่เองนะคะลูกค้ารู้สึกว่าเป็นเครื่องยนต์เอ่อ isuzu d-max นะคะเป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องสามพันเนาะเอ่อเป็นปีศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะก็หลวมเต็มที่เลยเต็มพิกัดเลยนะคะดูทางด้านล่างตรงนั้น คือคือมันพ่น หาที่ออกอะพวกน้ำมันน้ำมันเครื่องอะไรก็เยิ้มตามอายุการใช้งานของรถนะคะสังเกตง่ายๆเลยนี่ควัน ให้เพื่อนๆได้ดูให้ดูพอพอพอเห็นเนาะเอาควันทางด้านนี้นะคะนี่ ท่อระบายอากาศนะคะก็ทำเทอร์โบอะไรแบบนี้เลยแล้วก็ เรกวัดน้ำมันเครื่องนะคะเช็คดูง่ายๆเลยเบื้องต้นนะคะ พ่นแบบว่า ตามรอบเครื่องเลยอะค่ะอันนี้นะให้เห็นชัดๆเลยก็มีปัญหาเรื่องหลวมแน่นอนแล้วเราก็กำลังที่จะรื้อเครื่องยนต์นะคะแล้วก็เช็คให้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยว่าเนี่ยมันมันหลวมสะสมนานแล้วมันก็เสี่ยงที่จะฝาสูบแตกนะคะก็ลูกค้าก็เอ่อ มันดูรถยนต์นะคะถ้าเกิดอาการอะไรเราก็เช็คเบื้องต้นก่อนได้นะคะอ่ะอันนี้ก็ฝากให้ดูหนึ่งคันนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเป็น Isuzu นะคะที่มาจากบางบ่อนะคะอันนี้รื้อฝาสูบเรียบร้อยแล้วก็คือเราเคยลงคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะก็คือน้ำดันแน่นอนนะคะฝาเขาเหมือนเหมือนเพิ่งทำมาด้วยนะเนี่ย ฝาเหมือนเพิ่งทำมานะคะเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะเออมันยังดูเหมือน เพิ่งเปิดมาแต่ก็เดี๋ยวต้องส่งฝาสูบนะคะให้กับโรงกลึงได้เช็คกันอีกนิดนึงนะคะว่า ยังอยู่ดีไหมฝาสูบนะคะเพราะว่าน้ำมันดันมากเลยสำหรับ isuzu d-max ตัว Go Series ตัวนี้นะคะเดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามเพจ Facebook ของทางร้านโหน่งดีเซลด้วยนะคะคุณจะมีความรู้มากมายถ้าติดตามเพจ Facebook ของทางร้านเรานะคะโหน่งดีเซลแรงดีดีไม่มีทรยศค่ะสวัสดีค่ะ